สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะ อันนี้ก็ มาทำถัง คอนโดอีกอันหนึ่ง จากวันก่อน สองสามวันก่อนผมทำไว้ละถังหนึ่ง คือถังนี้ นี่ ตัวนี้ถังมันจะเล็กกว่าถังตัวนี้นิดนึงนะ ก็อุปกรณ์ก็จะมี หัวหมู หัวหมูใส่ใบตัดไฟเบอร์สี่นิ้วแบบนี้นะ heat gun heat gun นี่เอาไว้ ทำให้พลาสติกอ่อน แล้วเราก็จะใส่ ยัดตัวขวดสปอนเซอร์ลงไป ก็ใช้ขวดสปอนเซอร์สัก สองสาม ขวดนะ ก็รอให้มันเซ็ตตัวแล้วมันจะแข็งแบบนี้ฮะ กดไม่ได้แบบนี้ เราก็จะไปปลูกกัน แล้วก็ถุงมือกันความร้อน นี่ผมใส่ข้างขวาเพราะผมถนัดซ้ายเนาะ แล้วก็ โฮซอไว้เจาะรู โฮซอก็คือ ดอก ดอกที่เขาไว้เจาะรู อันนี้ผมใช้ สิบเก้า มิลนะ กี่มิลก็แล้วแต่เอาไว้ข้างล่าง ไว้ให้น้ำออกเนาะ อืม ผมก็ใช้ตลับเมตรวัดนะ วัดห่างกันประมาณ ยี่สิบ เซน เนี่ยจะเห็นรอยมาร์คของผม นะครับ แล้วก็ผมก็เจาะสลับกัน เพื่อให้ต้นไม้มันอยู่พอดีพอดี ไม่ให้มันเบียดกันเกินไปเนาะ อืม แล้ว พอผม ผมใช้ฮีทกันเนี่ยเป่าเห็นไหมครับ จะมีรอย รอยเหมือนรอยไหม้ ไม่ใช่รอยไหม้ รอยลายๆอะไรเงี้ย เนี่ยผมเป่ากว้างๆแบบนี้แหละ แล้วก็ยัดลงไป ตอนนี้ผมยัดเสร็จแล้ว ยังร้อนๆอยู่เลยนะ อุ้ย แกะไม่ออก <laughs> ร้อน ร้อนก็กลัว เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูแบบนี้นะ เสร็จแล้ว แข็งก็เป็นแบบนี้ ก็ ถ้าใครพอมีเครื่องมือก็ทำได้นะครับ ผมชอบเหมือนกันนะ ไอตัวเนี้ย อันนี้สังเกตว่ามันมีอะไรอ่ะ มันมีท่ออยู่ตรงนี้นะ เพราะมันเป็นของเก่า นี่เห็นป่ะ รูเบิ่มเลย แตกอยู่ด้วยนี่ มีรอยแตก ก็เอามาใช้นะ อันนี้ก็ ถังที่ผมมีแล้ว อันนี้เอาไว้ลอง เขาที่แล้วลองเอาไปเพาะ เพาะถั่วงอก ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาลอง มาทำต้นไม้ดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับ สรุปว่าผมก็จะมีทั้งหมด สี่ อัน จากอันทดลองไปแล้ว สอง อัน ซึ่งผมคิดว่า work ดี ผมก็เลยทำอีก สอง อัน เดี๋ยวก็จะเอาไป ปรุงดิน คือค่อยๆทำอะครับ ผมไม่ได้แบบ ต้องทำให้มันเสร็จเลยแบบเนี้ย เออ มันจะเหนื่อย ผมก็ค่อยๆทำไปทีละหน่อย ทีละหน่อย วันนี้ทำถัง พรุ่งนี้ปรุงดินอะไรเงี้ย วันนั้น ปักชำอะไรแบบนี้นะครับ ชำยอดเก็บไว้อะไรเงี้ย ค่อยๆทำไป ก็ไม่ได้รีบทำอะไรมากมาย ทำเสร็จก็จะได้เป็นแบบนี้ ดูด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหยึกหยีหยึกหยี ก็แบบนี้แหละ แล้วก็ใส่ดินลงไปเลย ก็ดินก็เอาโปร่งๆนะ ใส่อะไรก็ได้ให้มันโปร่งๆ ใบไม้แห้ง ฟาง ได้หมดครับ เยอะๆ ใส่เข้าไปเยอะๆ ให้มันโปร่งๆเข้าไว้ ขุยมะพร้าว ใส่ผสมลงไป ขี้วัว แล้วก็ดินเอานิดหน่อยพอครับ แค่นี้ก็ปลูกดีแล้วล่ะ แล้วก็เอาวางไว้บนบล็อกซีเมนต์นะ แล้วข้างล่างเราก็ทำถัง ถังเอาไว้รองน้ำมัน แล้วก็รองน้ำรองปุ๋ย แล้วก็มาลดด้านบนอีกรอบหนึ่ง อ่า ถังตัวนี้จะได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัวนี้จะได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ต้น เพราะว่าถังมันใบเล็กกับใบใหญ่ไม่เท่ากัน ก็ work ดีครับ ใครมีเครื่องมือก็ลองทำเลย ผมเป็นคนที่ชอบทำของ DIY นะ ก็เลยชอบทำอะไรแบบนี้ แล้วก็ดูเหมือนมันจะ คือโอเคกว่าสำหรับผมนะ คือเหนื่อยน้อยกว่านั่นแหละ พูดง่ายๆ เหนื่อยน้อยกว่าทำแปลง แปลงผมก็ชอบนะ แต่ว่ามันเหนื่อยจริงๆอะ เหนื่อยมากๆเลย ก็เลยอยากทำแบบไม่ค่อยเหนื่อยมาก ทำได้ถังสองถังอะไรอย่างงี้ อย่างไรอย่างเก่งก็คงทำทีละถังนั่นแหละ ก็เตรียมเพาะเอาไว้แล้วก็มาปลูกๆชำๆเนาะ สวัสดีครับ